สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Modern Law Channel อีกครั้งนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ดาวก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆในประเด็นที่เพื่อนๆถามมา ในเรื่องของการไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วคดีไม่คืบ เราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ แต่ก่อนที่ดาวจะมาพูดถึงประเด็นนี้นะคะ ดาวก็ต้องขอเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม เพื่อให้กำลังใจดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel ด้วยนะคะ หลายๆคนจะชอบมีคำถามว่าเวลาที่ตัวเองไปแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยทำไมคดีตัวเองไม่คืบหน้าเลยทำไมคดีไปแจ้งไว้แล้ว แล้วทำไมไปติดตามตำรวจเขาบอกว่ายังไม่ได้ทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยนะคะ ดาวจะอธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจในประเด็นนี้นะคะว่าการแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยนะคะ ตามปวิอาญาแล้วเนี่ยจะต้องแจ้งความร้องทุกข์ซึ่งมันก็จะมีอยู่2แบบด้วยกันคือแบบที่ร้องทุกข์เป็นวาจากับเป็นหนังสือ เป็นหนังสือเนี่ยก็คือเราต้องเดินไปแจ้งความที่สถานีตำรวจแห่งนั้นใช่ไหมคะ เราก็จะต้องมีการลงบันทึกเขาเรียกว่าบันทึกประจำวันรับแจ้ง คราวนี้เนี่ยนะคะ ตอนที่เพื่อนๆไปแจ้งความร้องทุกข์เนี่ยคนโดยส่วนมากแล้วเนี่ยประชาชนโดยส่วนมากจะไม่ค่อยเข้าใจว่าถ้าไปแจ้งความร้องทุกข์แล้วจะต้องแจ้งความยังไง มันถึงจะทำให้คดีมันคืบหน้าแล้วติดตามคดีได้ มันจะมีการแจ้งความอยู่2ลักษณะที่หลายๆคนไปแจ้งแล้วก็จะเข้าใจว่ามันคือลักษณะเดียวกัน ลักษณะที่1ก็คือว่าแจ้งความร้องทุกข์ไว้เป็นหลักฐาน ก็คือเวลาที่เราไปแจ้งความเราบอกว่าเราก็เลยมาลงบันทึกไว้เป็นหลักฐาน กรณีเนี้ยจะเป็นการเดินเข้าไปแล้วก็แจ้งความคล้ายๆกับว่าให้เขาจดบันทึกไว้เฉยๆ ดังนั้นบางคดีที่เราไปแจ้งความร้องทุกข์คดีจะไม่คืบหน้าเลยค่ะ ผ่านไป3เดือนก็จะมีคนมาบอกว่า คือเราไปแจ้งความร้องทุกข์ไว้3เดือนแล้วทำไมคดีมันไม่ไปไหนเลย คุณวกกลับไปดูหนังสือที่คุณไปลงบันทึกประจำวันตัวนั้นอะว่าคุณลงท้ายด้วยคำว่าอะไรค่ะ ถ้ามันลงท้ายด้วยคำว่า จึงลงไว้เป็นหลักฐาน 3 ปีก็ไม่คืบค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้แจ้งความร้องทุกข์ตามปวิอาญาเลย เดี๋ยวดาวจะอธิบายอีกทีหนึ่งต่อจากนี้นะคะ ต่อมามันก็จะมีการร้องทุกข์ ที่ถูกต้องตามปวิอาญาก็คือการร้องทุกข์ที่เราเนี่ยนะคะไปแจ้งความโดยให้รายละเอียดเกี่ยวกับการกระทำความผิดไว้ แล้วเราก็บอกว่า เราต้องการที่จะดำเนินคดีถึงที่สุดกับใครก็ไม่รู้ล่ะเราลงข้อมูลตรงนี้ไปตรงเนี้ยถ้าเรากลับไปดูในใบบันทึกของเราแล้วเราเห็นตรงนี้ก็แสดงว่าคดีของเราได้ร้องทุกข์ไว้แล้วแล้วนั่นหมายถึงว่าเจ้าพนักงานตำรวจที่มีหน้าที่สอบสวนคดีอาญานั้นเขาจะต้องรวบรวมข้อมูลเพื่อที่จะมาดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดค่ะ ซึ่งคราวนี้การร้องทุกข์ในลักษณะที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยมันจะมีความผิดอยู่2ประเภทที่เป็นความผิดคดีอาญาเนี่ยนะคะคือความผิดที่เป็นความผิดต่อส่วนตัวกับความผิดที่เป็นความผิดของแผ่นดินนะคะพนักงานสอบสวนเนี่ยจะมีอำนาจในการสอบสวนคดีอาญาทั้งปวงตามปวิอาญาแต่จะไม่มีอำนาจสอบสวนคดีอาญาที่เป็นคดีอาญาต่อส่วนตัวที่ไม่ได้ร้องทุกข์ตามระเบียบ ดาวจะอธิบายอย่างนี้ว่าคำว่าอาญาต่อส่วนตัวก็คือความผิดที่แบบว่ายอมความได้ยกตัวอย่างเช่นความผิดที่เราให้เพื่อนถือเงินแล้วเพื่อนเอาเงินไปเลยความผิดยักยอกทรัพย์ตรงนั้นนะคะหรือความผิดที่ มีการมาหลอกให้ร่วมลงทุนโน่นนี่ก็จะเป็นความผิดฉ้อโกงเนี่ยความผิดไอ้พวกนี้เป็นความผิดที่เป็นความผิดต่อส่วนตัวพนักงานสอบสวนจะไม่มีอำนาจดำเนินคดีถ้าหากว่าเราไม่ไปแจ้งความร้องทุกข์ตามระเบียบก็คือไปแจ้งความดำเนินคดีถึงที่สุดแบบที่เราบอกถ้าเราบอกว่าเราไปแจ้งความแล้วก็ให้ลงบันทึกไว้เป็นหลักฐานเนี่ยพนักงานสอบสวนเขาจะทำอะไรไม่ได้เลยนะคะนั่นก็หมายถึงว่าเราก็จะไปร้องทุกข์3 เดือนก็จะไม่คืบ3 ปีก็จะไม่ไปไหนแบบที่ดาวบอก คราวนี้ไอ้ความผิดต่อแผ่นดินเนี่ยถ้าเราไปร้องทุกข์แล้วก็เราได้ไปแจ้งรายละเอียดโน่นนี่ไว้ตำรวจเขาจะต้องทำโดยหน้าที่ ยกตัวอย่างเช่นอะไรคะยกตัวอย่างเช่นเราโดนคนชิงของไปเราจำหน้าจำตามันได้ อย่างนี้นะคะเหมือนสมมติว่าดาวเนี่ยกำลังเดินอยู่ ในตลาดแล้วก็มีคนคนหนึ่งวิ่งผ่านหน้ามาแล้วก็ฉกกระเป๋าดาวไปอย่างนี้นะคะนี่เป็นความผิดที่เป็นมันไม่ใช่ความผิดต่อส่วนตัวละ ดาวแค่ไปเดินร้องทุกข์แล้วก็บอกว่าเนี่ยมีคนนี้ทำนี้ทำนี้ทำกระทำความผิดแล้วก็มีคนมาชิงกระเป๋าดาวแบบนี้แบบนี้ตำรวจก็ต้องดำเนินการเลยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกรณีความผิดแบบที่ดาวพูดเมื่อกี้ถ้าเราไปบอกอย่างนี้แล้วเราไม่ได้ลงท้ายด้วยว่าเราจะดำเนินคดีกับเขาเนี่ยตำรวจกระทำการอะไรไม่ได้ พอจะเข้าใจนะคะตรงนี้ค่ะ เมื่อดาวอธิบายตรงนั้นมาหมดแล้วเนี่ยดาวก็จะขออธิบายในส่วนของการร้องทุกข์ตามปวิอาญาที่ถูกต้องนะคะ การร้องทุกข์ตามปวิอาญามาตรา 123 เนี่ยนะคะระบุไว้ชัดเจนว่ากรณีที่ตัวผู้เสียหายหรือผู้กล่าวหาหรือผู้กล่าวโทษหรือผู้ร้องทุกข์เนี่ยไปร้องทุกข์เนี่ยนะคะจะต้องให้ไว้ซึ่งรายละเอียดที่เกี่ยวกับตัวผู้ที่กระทำความผิด หรือพฤติการค่ะ คือพูดง่ายๆว่าอย่างน้อยคุณต้องบอกเลยว่าพฤติการการกระทำความผิด หรือการถูกกระทำความผิดในเรื่องนั้นน่ะมันมีพฤติการอะไรยังไงบ้าง ยกตัวอย่างเช่น เมื่อวันที่นี้นางสาวดาวสาวดาวชอบงามเนี่ยกำลังเดินอยู่ที่ท้องตลาดปรากฏว่าได้มีชายคนหนึ่งเราไม่รู้ใช่ไหมคะ ที่ดาวยกตัวอย่างเมื่อกี้คือเขาวิ่งมาแล้วก็ฉวยกระเป๋าดาวไปดาวจะไม่รู้ว่าคนคนนั้นคือใครถูกต้องไหมคะดาวก็จะบอกว่า ไม่ทราบว่าบุคคลนั้นเป็นใครแต่จำได้ว่าบุคคลคนนั้นมีลักษณะสูงผอมวิ่งมาใกล้ประชิดตัวแล้วก็ได้อะไรก็คือได้ล้วงเข้าไปหรือได้ดึงกระเป๋าดาวแล้วก็วิ่งหนีไปอย่างนี้นะคะอย่างน้อยคือจะต้องบอกถึงพฤติการวันเวลาที่เกิดเหตุหรือพฤติการใดๆที่เป็นการกระทำความผิดของเขา ให้กับพนักงานสอบสวนได้ทราบนะคะนั่นหมายถึงว่าเราไม่รู้ชื่อเขาก็ได้แต่เราต้องรู้ว่าเขาทำผิดยังไงบ้างตรงนั้นพนักงานสอบสวนจะไปดำเนินการรวบรวมเก็บข้อมูลเพื่อที่จะไปติดตามเอาผู้ที่กระทำความผิดมาลงโทษ นะคะอันนี้คือการร้องทุกข์ที่ดาวพูดถึงตามปวิที่ถูกต้องนั่นก็คือเราต้องใส่ข้อมูลตรงนี้แล้วเราก็ต้องลงไปว่าเราต้องการที่จะให้ติดตามเอาเขาเนี่ยมารับผิดนะคะไม่ใช่ว่าคือไม่รู้ใครไม่รู้ยังไงก็ไม่กล้าไปร้องทุกข์คือเราไม่รู้คนกระทำความผิดเราไม่รู้ชื่อเขาเราก็ไปร้องทุกข์ได้ค่ะถ้าเราสามารถบอกได้ถึงพฤติการที่เขากระทำความผิดนะคะซึ่งการร้องทุกข์ตามปวิอาญามาตรานี้ก็จะมีอยู่2ลักษณะด้วยกันที่ดาวอธิบายไปแล้วต้นคลิปเมื่อกี้แต่ดาวจะอธิบายเพิ่มนิดนึงว่ามันก็จะมีการร้องทุกข์ที่เป็นหนังสือใช่ไหมคะเราก็สามารถที่จะพิมพ์เป็นหนังสือก็ได้พิมพ์เป็นหนังสือมอบอำนาจให้ดาวไปร้องทุกข์แทนได้นะคะหรือเราเดินเข้าไปแล้วก็ไปแจ้งความร้องทุกข์ด้วยวาจาพนักงานสอบสวนหรือตำรวจที่อยู่ณตรงนั้นอ่ะเขาก็จะรับเรื่องร้องทุกข์แล้วจะเป็นหน้าที่ของเขาที่จะจดให้เราว่าเราจะร้องทุกข์เรื่องอะไรนะคะนั่นหมายถึงถ้าเราทำตามกระบวนการเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเราไปร้องทุกข์อะคดีมันคืบอยู่แล้วค่ะแต่ส่วนมากที่ประชาชนไม่ค่อยเข้าใจก็คือเข้าใจว่าถ้าไปแจ้งไว้กับตำรวจตำรวจเขาจะทำเองมันก็จะไปติดอยู่ตรงที่ดาวอธิบายเมื่อกี้ว่าถ้ามันเป็นความผิดต่อส่วนตัวเขาทำไม่ได้แต่ถ้ามันเป็นความผิดที่ ลักวิ่งชิงปล้นขโมยของอย่างเงี้ยเขาทำได้เพราะว่าอันนั้นมันเป็นอำนาจหน้าที่ที่เขาก็ทำได้แต่ถ้ามันเป็นความผิดต่อส่วนตัวเช่นฉ้อโกงยักยอกเขาทำไม่ได้นะคะจะต้องมีการกล่าวโทษหรือร้องทุกข์ตามระเบียบตามปวิอาญาที่ดาวพูดเมื่อกี้สักก่อนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข้อกฎหมายวันนี้ที่ดาวเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะได้ข้อมูลจากตรงนี้ไม่มากก็น้อย นะคะ ถ้าฟังแล้วชอบใจนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อให้กำลังใจดาวแล้วก็ทีมงาน Modern Law Channel นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอะไร หรืออยากจะรู้เรื่องอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้านล่างเหมือนเดิมนะคะ ดาวจะได้รวบรวมข้อมูลมาเล่าให้เพื่อนๆฟังสำหรับวันนี้นะคะ ดาวต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ